ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแตกต่างกันแตกต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ แค่ ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ โอเคขึ้นอย่างเดียว
ไปอยู่
เบื้องหลังจะทำเบื้องหลังได้เบื้องหลัง เบื้องหลังได้เบื้องหลัง
แสงมันมาจากทางนู่นไม่ใช่หรอแสงเผาไง
เป็นหน้าเสาธงไหม
ไม่ต้องน้องมาร่อน ครูคะเอามืออะไรก็ได้ค่ะ ฟังหนูนะคะ
แล้วลองเรื่อยหลายๆรอบ
หนึ่งสองสาม
ยังคงเป็นดังยังคงเป็นเหมือนยังคงดังเป็นเหมือนกับเมื่อวานยังคงเป็นดัง ยังคงเป็นยังคงเป็นยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน
แต่ต่าง
แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ แต่ ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ อ้าวผิดพลาดตรงไหนทดสอบด้วยทดสอบด้วย พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมพร้อมพร้อม นี่แหละมองเห็นนี่ก็ได้
มองกล้องนี้นะคะ
พวกเราที่ประสานเสียงกันเนี่ย เช่เบาๆเบาๆ สองสาม ยังคงเป็นดังเหมือนกับ อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้